ครับ สวัสดีครับผม อ้าว ก็เนาะ ไม่รู้มันยังไงเนาะ เมื่อกี้ก็ว่าเจ้าโกเบเนาะ บังเนาะ เวลามีงานใช่ไหม ก็ออกไม่ได้ นี่ก็ไปเอาทรายมาเที่ยวหนึ่งครับวันนี้ ไปเอาทรายเที่ยวหนึ่ง เอาส่งเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาจอดที่เดิมครับ นี่ก็ขยับออก กุญแจอยู่ในบ้านเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเหลาเหมือนเดิมดีกว่า เหลา ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทรายครับผม ก็นานๆ เนาะ จะได้สักทีหนึ่ง ทรายหนึ่งเที่ยว ก็พอได้ค่าเบียร์อยู่ เดี๋ยวไปดูเหลาครับ ทำถึงไหนแล้ว กลับมาจากเอาทรายเที่ยวหนึ่ง ไป ก็ เหลาทำถึงไหนแล้วเหลา มันดำแค่เมฆเดียว <laughs> แล้วตลับเมตรดินสอล่ะ เห็นยัง ตลับเมตรดินสอน่ะ นู่น อยู่ข้างนู้นแหละ
ไปตรงนั้นเลย
<laughs>
เปลี่ยนดอก เปลี่ยนดอก
ไอ้นั่นมันอยู่ในตู้เดี๋ยวไม่เปิดเอา ไอ้นั่นมันอะ ไอ้ตัวหมุนไอ้นี่เนี่ย เอามาหาเชือกผูกมัด เอาเชือกมาแล้วก็ผูกมัด เนี่ย นี่มันก็มีที่เก็บด้วย นี่ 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 สว่านใหม่เนี่ย อันนี้เราอยู่คนเดียวทำงานคนเดียว
สบายครับ
จะพอได้ <laughs> จะพอได้ตั้งแบบไหม
โอ้แกบอกไม่ต้องรีบ
เอาไม่ต้องรีบ
ครับ บอกทำเล่นๆไป
ยังเข้าอยู่ไหมสว่านนี่ สว่านไม้น่ะยังเข้าอยู่ไหม
ไม่เข้าแล้วควันขโมงแล้ว
ควันขโมงแล้วบ่
ครับ
ต้องเอาไปเจียแล้วเนาะ เอาไปเจียปุ๊บเจาะเนี่ยจับไม่อยู่เลยแล้ว วิ่งเข้าเลยแล้ว เลยแล้ว
แต่ถ้าเจียนี่บ่อยๆมากมันไม่ค่อยทนเนาะ มันจะเจาะได้แป๊บเดียวนะ
นี่ ก็หัวเขามันเคลือบไปนั่นมาเนาะ เคลือบแข็งมาเนาะ
พอมันหมดแล้วก็แล้ว
ใช่ ต้องเจียบ่อยๆ
ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วจานชาย
สูตรไหน
โอ้ลืมถือครีม ปากกัดเอาเงี้ย
ใส่ไม้นี่แล้วดัดปุ๊บมันเคยจะอยู่นี่ถ้าเราไม่ตีล็อกตรงไหนไว้เนาะ ต้องตีล็อกไว้แหละ
ไม่เอาแล้ว
<laughs>
เอาเหล็กนี่เลย
นะง่ายดีง่ายดีนะเห็นไหมเหมือนที่เขาทำนั่นนะ
แล้วก็เจาะให้มันทุกข้างล่างเนี่ยแล้วก็เอาลวดมัดขามันไว้
อ๋อมัดรองไงไม้นี่นะ ก็นู่นทางนู่นเขาก็ทำแบบนั้นแหละ
เจาะเหล็กเจาะ
เออนู่นเขาเจาะแล้วเขาเอาเหล็กใส่ด้วยนั่นนะ
นั่นแหละก็เจาะเหล็ก
นั่นแหละ
เราไม่ทำอย่างนั้น
เราเจาะแล้วก็เอานี่วางบนเลย เนี่ยเอาไม้นี่วางบนเลยบ่ แล้วก็พับไปใช่ไหม
ไปประมาณนี้ก่อน เอ๊ะจะเล่นกับไฟแล้ว
ไม่ใช่คัดเอามันเด้งเลยป่ะ
โอ้ เดี๋ยวก็ติดปูติดไว้เลย
แล้วตอนวันที่24เราไปไหนจำได้ไหม วันที่24น่ะ จำได้ไหมวันที่24อยู่ไหน ฮะ ฮะ
อยู่อ้าว
ไปส่งรถบ่
ครับ
อ๋อ ไปส่งรถเนาะ
ใช่
ไปส่งรถเทรลเลอร์ ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ไปส่งรถเทรลเลอร์อยู่ที่
บึงกาฬ
บึงกาฬ เลยไม่รู้เรื่องว่าทางนี้เขาระเบิดตก
งอง่าย
นี่ง่ายจน จะไปเอาเหล็กใหญ่ทำไม
ไม่ เขาได้สามบุญพอดี
<laughs> อยู่ ดูขนาดทางนู้นยังอยู่เลย ทางนู้นเทมันเทไม่นั่น พอดีเป๊ะ
จบ เอาลวดมัดขา
นู่นทางนู้น
ว้าว น่าคิดทำตั้งนาน โอ้ย ตัดผิด เหลือเศษเลยทีนี้
เอาทางยาวเลย
ครับ ทางยาวเลยพี่ ไม่ตัด ไม่ โอ้ย อันเมื่อกี้เล็กพอดี อันนี้ทำไมมันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมา
นี่เอาเหล็กเนี่ย เหล็กเนี่ย ยัดแล้วก็ดัด เนี่ย เหล็กอ่อนๆ นั่นแหละ จะเอาขนาดไหน ปึ๊บ ดัดกลับคืนก่อนวะ เออ เนี่ย พอดีแล้ว นั่น มาแล้ว ไม่ทันนะ <laughs> ไป เก็บเครื่องมือ